มาครับผม เฮ้ยสามม่วง มาครับมาลุ้น ตอนนี้ก็ออก ทองแล้วนะครับผม3ทองเหมือนเดิมครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ที่กำลังที่จะเปิดตู้ของสองฮินะเดสนะครับกับลุงโฮซัมเมอร์นะครับผม ก็มาอยู่ในส่วนของตู้ทั้งสองตัวนี้เป็นตัว limited นะครับผม ก็ใครอยากจะเปิดตัวไหนหรือขาดตัวละครแบบไหนนะครับผมก็เรียกเปิดก็ได้เลยนะครับ ผมก็จะเปิดในส่วนของลุงโฮก่อนนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยฮินะเดสนะครับข้ามมันออกก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าเพชรตอนนี้ผมจะพอเปิดได้หรือเปล่าครับ เปิดไปเลยครับผม10โลแรก มาครับเฮ้ย ม่วงออกนะครับผม จะออกเลยหรือเปล่า ไปเลยครับผม
ゲヘナ学園
ลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับผม
給食部の
ไปครับ โอ้โหไม่ใช่นะครับผม นี่ โอ้ ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับผมโทคินะครับผม
こんにちは、先生。
ในส่วนของบันนี่กอนะครับผมยังไม่มีนะอันนี้ผมก็
トキです。潜入用衣装に身を包んだエージェントとしての真髄、
อยากได้ด้วยล่ะ ถึงมันจะไม่ใช่ตัว limited หรอกเป็นตัวธรรมดา
お見せしましょう。
แต่ก็ถือว่าโอเคครับผมโอเค
ミレニアムサイエンススクール所属、
ขอข้ามเลยนะ
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
ถือว่า 10โลแรกอ
ここに来ました。
อกม่วงก่อนอันนี้ก็ถือว่าดีก่อนนะครับผม มาครับ20โลครับผม ม่วงไหมไม่ม่วงครับผม ขอข้ามไปเลยนะ
自警団任務の延長ですね。
ยังไม่ออกนะ เห็นว่ามันเพิ่ม rate drop ส่วนของ3 ดาวนะครับผม
トリニティの安全のためなら、いくらでも協力します。
ไปต่อครับผม อีก30โล อย่างไม่ม่วงครับผม ผมว่าหลายคนน่าจะหมดไปกับตู้ที่แล้วนะครับผมผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม
奥空彩音です。ただいまより先生の支援を担当します。
อย่างนี้นะครับผม แต่ขอข้ามนะ ไปต่อครับผม อีกโลครับผม อย่างไม่ม่วงครับผม
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然。
ไปกันต่อครับผมอีก50โลครับผม ยังไม่ม่วงนะครับผม
本の中の物語のように、私たちの物語は始まります。
โหตั้งแต่ ออกม่วงครั้งแรกยังไม่เคย มีแบบจะออกมาเลยนะครับผม มาไหม มาแล้วครับผม ม่วง ขอเขียนว่าเกมดีแล้วกันนะครับผม ไป ได้มา1ม่วงนะครับผม
少女を美しくするのは
給食部の風花です。
ยังครับ
自警団任務の延長ですね。
จะออกเลยไหมจะออกเลยไหม
ごきげんよう。あ、ミレニアムサイエンススクール。
มา โหไม่ใช่ครับผมไม่ใช่อาบิดอส
やあやあ、
ผมยังไม่มีนะครับผม
会えて嬉しいよね。
ผมก็ได้ในส่วนของนัตสึมานะครับผม
私が来てもよかったんでしょうか。
ก็ 60 โลครับผมยังไม่ทันได้ออกเลยครับผม
邪魔だと思いましたら、
เพชรผมก็หมดละ
いつでもおっしゃってください。
เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอีกครับผมไปครับผมตัดภาพไปเลยก่อนครับ ตอนที่ผมฟาร์มมาครับผมผมก็มีอีก2โลนะครับผมกดไปเหมือนเดิมครับลุง จะออกเลยหรือไม่ ยังไม่ออกครับผม ขอคำเดิม ยังไม่ออกครับผม
最高のご奉仕をお約束し、ご主人様へご挨拶をいたします。
ไม่รู้ว่าผมจะได้เลยหรือเปล่าหรือจะต้องการันตีนะเนี่ย ไปกันต่อครับผม ไปเดิมโตที่70ออกเถอะ ยังนะครับผมยังไม่ออก
最高のご奉仕をお約束し、
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม
ご主人様へのご挨拶。
ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นโลครั้งที่90แล้วนะครับผม ไปกันเลยครับผม กดไปครับ ขอกดในสอง บัตรฟรีก่อนนะครับผม ยังนะครับ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ก็81โลละ กดไปครับโลที่92ครับ ม่วงไหมโอเคครับผมม่วงแล้ว ขอให้ออกเถอะครับลุงโฮ ผมจะได้มี เพชรเหลือไปเปิดในส่วนของ ฮินะนะครับผมฮินะเดท ออกเถอะ ไม่รู้แต่เขียนอะไรไม่รู้ <laughs> หาครับผม เฮ้ยสาม ม่วงสามม่วงทุกคน
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
หนึ่งในนั้นผมว่าต้องมีในส่วนของลุงโฮนะครับผม
いくらでも協力します。
ผมว่าหนึ่งในนั้นต้องมีครับผม ไม่กล้ากดเลยครับทุกคน แต่ตอนนี้ก็ต้องกดนะครับผมไปครับ โอ้ตาโรงเรียนนี้ไม่ใช่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม
美咲。
มิสกินะครับผม
今は主のいない料亭みたいなもんだから。
ก็ยังเหลืออีก 2ท้องนะครับผมมารอลุ้นกันครับผม
バルキューレ警察学校の霧野で。
มาครับมาลุ้น โรงเรียนอาบิดอส ตีแบบนี้ทุบแรงนี้โหออกมาแล้วครับผม
お、
โหชุดว่ายน้ำนะครับผมออกมาแล้ว
先生。せっか
ออกไปก่อนที่
自警団任務の延長ですね。
คิดหรือเปล่าหรือว่าออกช้าวะ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
説明や解説が必要なら私に任せてください。
หรือว่าคนบางคนเขาอาจจะได้
ミレニアムサイエンススクール。
กว่าผมนะเนี่ย ยังมาเหลือนะครับผม
自警団任務の延長ですね。
จะเป็นตัวแถมหรือเปล่านะครับผม
小さいからって舐めないで。
มาครับม่วงอีกตัว อือฮึ โอ้ อันนี้ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม
こちらラビット1、着替え完了しました。
ก็ได้เป็นส่วนของมิยาโกะชุดว่ายน้ำมาเหมือนกันนะครับผม
これより潜入作戦を開始します。
ถือว่าโอเคเลยผมยังไม่มีเลยนะครับผม ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม ตอนนี้92โลละ ตอนนี้ก็ออก ทองแล้วนะครับผม3ทองเหมือนเดิมครับผมโอ้โห2ครั้งติดนะครับผม ใครที่อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมเพราะว่า เกิด อะไรผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะครับผม เสียงดนตรีนะ มาครับผม มาครับม่วงตัวแรกครับผม เป็นซูรุกิครับผมอันนี้ผมมีแล้วผมก็เลยต้องมันก็เลยเปลี่ยนเป็นเศษให้เลยผมนะครับผม ยังเหลืออีกสองครั้งครับผม อันนี้ผมสุ่มในส่วนของตู้ฮินะนะ มาครับผมไปกันต่อครับ มาไหม ยังไม่ใช่ครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม เอ้าเผลอกดนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ยุยมานะครับผม นี่แหละ นี่เหลือม่วงรอบที่3อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรจะออกอะไรไหมฮินะเดส โอ้ ยังไม่ใช่ครับแต่ว่าผมยังไม่มีเหมือนกันนะ อ๋อ ผมก็ได้2โคฮารุมานะครับผม ดีครับผมทั้ง2ตัวได้ใช้งานแน่นอนครับผม แต่ว่าหลุดเลทที่คุ้มอยู่นะครับผม คุ้มมากเลยนะ หลังจากที่ผมไปฟาร์มมานะครับผม ผมก็จะมาสุ่มต่อเลยนะครับผม จะออกก่อนการันตีหรือเปล่านะครับผม มาครับผม ฮินะเดส จะมาไหม ยังครับผมยังไม่ม่วงครับผม หมายว่าดวงผมก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ก็ยังไม่ออกนะครับผม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ก็ยังเกลืออยู่นะครับผม
私がすぐに駆けつけますよ。
ก็ไปกันต่อนะครับผม ขอให้ออกก่อนการันตีนะครับผม122โลละ ยังนะครับผมยังไม่ม่วง ข้ามเหมือนเดิมครับผม
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
มาอีกครั้งหนึงนะครับผม ไปครับผม132โลละ ก็ยังไม่ออกอยู่นะครับผม ไปครับผม โอเคครับผมม่วงแล้วม่วงแล้ว ออกเถอะนะครับผมฮินะเดส โอ้โหเปิดมาเลยเหรอ มาไม่ทันได้ตั้งตัว โอ้โห ไม่ใช่ครับผม
アリウススクワットの沙織だ。
ผมได้ซาโอริมานะครับผม จากหัวหน้ากลุ่มสคอร์นะ
美食研究会のあかりです。
ขอข้ามไปเหมือนเดิมนะครับผม
これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับผม กดกันต่อนะครับผม142โลละ จะการันตีไหมเนี่ย ไม่มาครับผมมาติดต่อกันเลย มาครับม่วง ขอใช้คำนี้เหมือนเดิมนะครับผม ไปครับ โอเคครับผมได้มา
美食研究会のあかり。ゲヘナ学園給食部。
1ม่วงนะครับผม ยัง อยู่นะครับยัง
自警団任務の延長ですね。ミレニアムサイエンススク。怪我をされた方はいらっしゃいますか？
จะมาไหมจะมาไหม
私がすぐに駆けつけます。私が来てもよかっ。試練が怖い時、苦難に負けそうな時。
ยังอยู่นะครับยังอยู่ เอาละเป็นตัวอะไร จะไม่ใช่นะครับผมเห็นเท้ามาแบบนี้
どれだけ寒い場所だとしても関係ない。
ขอยังไม่ใช่นะครับผม นั่นก็ยังไม่มีนะ ผมได้ในส่วนของเชลิโนออนเซ็นนะครับก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับ
なんお会いできて嬉しいです、先生。
ข้ามไปเลยครับผม
先生はどんなアイスが好きですか？
ไปครับทุกคน152โลละ ยังไม่ม่วงนะครับผม
小さいからって飲めないで。将来性はものすごいんだから。
ยังนะครับผมยังไม่โผล่หน้ามาเลย <laughs> พีหน้าเดทยังไม่มาเลยนะครับผม ไปกันต่อครับผมโลที่162โลละ ก็ยังไม่ออกนะครับผม ให้ค่าหลุดเลทเนี่ยผมอยากได้ตัวอะไรครับผม ผมอยากหลุดเลทได้ในส่วนของมิกะนะ ถ้าเป็นไปได้นะ
会えて嬉しい、先生。
แต่อันนี้ก็ หวังยากหน่อยหนึ่งนะครับผมว่าทุกตัวมันเพิ่ม
ミレニアムの力を
rate up กันหมดเลยนะ
協力します。
ในครั้งนี้ผมก็จะกดไปให้มัน เลขเป๊ะ170เลยนะครับผม เหมือนว่าม่วงจะออกแล้วนะครับผม ไปเลยครับผม จะออกแล้วไหม
やあやあ、
เป็นตัวซ้ำนะครับผม
会えて嬉しいよ先生。
จะไม่ออกเลย ผมก็ได้ในส่วนของนัตสึมานะครับผม
今日もキャンディーみたいな
ก็มีแล้วก็เปลี่ยนเป็นเศษเลยนะครับผม
甘い一日になりそうだ。
สุ่มให้มันถึง170ก่อนนะครับผม ก็เกลือเหมือนเดิมครับผม
小さいからって飲めないで。将来性はものすごいんだから。
ว่าผมมีลางสังหรณ์แล้วต้องโดนการันตีแล้วเนี่ย ว่าผมคงไม่ได้แล้ว มันก็จะการันตีแล้วเนี่ย ไปครับโอ้โหแล้ว ม่วงออกนะครับผม ขอเลยครับฮินะเดส ขอสักตัวก็ยังดีนะครับผม ไปครับผม
本の中の物語のよう。
ออกมาหนึ่งม่วงแล้วนะครับผม
ごきげんよう。あ、
จะออกเลยไหม
小さいからってなめないで。
เพราะมันก็ใกล้จะการันตีละ
将来性。
ขอเถอะ GM ปึ๊บ
百鬼夜行連合学院。
ก็จะไม่มีเหมือนเคยนะครับผม อุ้ยเพลกดอีกแล้ว
説明や解説が必要な
เมื่อกี้ ได้สองขาหกมานะครับผม
ら私に任せてください。
180 โลละ งั้นต่อครับผม190 โลละ จะออกเลยไหม ขอสักตัวก็ยังดีนะครับโหไม่ออกครับผม หรือเปล่าเฮ้ย มีลุ้นอยู่ครับมีลุ้นอยู่
小さいからってなめないで。ごきげんよう。あ、
ฮินะเดส
私が
ออกมาให้ผมหน่อยครับผมออกมาสักตัวก็ยังดี
ご主人様と一緒に楽しい。
ยังครับผมยัง มา
あ、
ยังไม่มีนะครับผม
先生、仕事前に
ได้ในส่วนของชิกุเระมานะครับผม
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
ก็ หมดแล้วครับผม ตอน200 โลผมได้ละ เฮ้ทุกคนผมได้แล้ว เฮ้การันตี <laughs> ฉันจะพยายามเพื่อคุณ มาแล้วออกมาแล้วครับผมฮินะเดรสนะครับผม
呼び名学園所属、風紀委員長の空咲ひな。
ก็สรุปเลยนะครับ200 โลผมก็
先生が選んでくれたドレス
ได้เป็นส่วนของฮินะเดรสนะครับผมก็ลูกโฮนะครับผม
で見たんだけど、
ก็ถือว่ามีติด
待って。
ID ไว้ก็ดีนะครับผมก็ ต้องได้ใช้แน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะลุงโฮนะครับผม ไงก็ต้องได้ใช้นะครับผม นี่ไง สรุป200 โลผมก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับผม
私がこうしていられるのも
ถึงแม้ว่าจะออกช้าไปหน่อยนะครับผม
先生のおかげ。
ขอบคุณมากนะครับที่มาดูคลิปกันถึงตอนนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
それが本当に嬉しい。
ก็ขอบคุณมากครับ